ราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่ประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวดังต่อไปนี้ครับตัวที่1คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
4 3 5อย่างน้อยต้องมา1ตัวเตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวพุธเลข4มามีดาวอะไรมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเลข4มาจับคู่ได้เป็น40 41 42 46 47และ49ค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลข3มา
เลข3มาจับคู่ได้เป็น31 32 35 36 38และ39ค่ะ
ครับถ้าดาวพฤหัสบดีเลข5มา
เลข5มาจับคู่ได้เป็น50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ครับในกลุ่มดาว4 3 5นี้นะครับเป็นกลุ่มดาวเด่นของเลขปลดหนี้นะครับท่านบอกว่า ไม่ต้องไปคิดเยอะท่านดูจาก3สูตรนี้3ตัวท่านก็เลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับเป็นสูตรที่แบบว่าเคี้ยวบทให้เรียบร้อยแล้วจนย่อยมาเหลือแค่3ตัวดาวเด่นนะครับสถิติสวยงามนะครับในกลุ่มดาวเด่นนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน